สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับแม่โมอีกแล้วนะคะวันนี้โมก็อยู่ในป่าเห็ดเช่นเคยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวโมจะพาเพื่อนๆไปดูเนาะว่าเห็ดที่โมได้นี้เป็นเห็ดชนิดไหนเนาะ ก็เป็นเห็ดผึ้งขาลายนะคะ เหมือนเดิมเลยเนาะวันนี้โมก็เข้ามาในป่าคนเดียวนะคะ ทุกคนสวัสดีวันแม่นะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้โมก็ได้พาฟิลิปไปช้อปปิ้งเนาะแล้วก็กลับมาโมก็เข้าป่าคนเดียวเนาะ วันนี้โมเจอเห็ดอีกแล้วทุกคนเจอเห็ดผึ้งขาลายอีกแล้วนะคะเดี๋ยวโมจะพาเพื่อนๆไปดูเนาะดอกมันตะมุตะมิน่ารักขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ นี่จ้า นี่คือเห็ดที่โมเจอนะคะเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเห็ดผึ้งขาลายนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บพร้อมกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวโมจะพาเพื่อนๆไปเก็บเนาะ ดอกนี้ก็ตะมุตะมิเนาะ อยู่ใกล้ๆกับตัวแม่ นี่น่าจะเป็นแม่เขานะคะ อันนี้น่าจะเป็นลูกหรือว่าเป็นญาติกันเนี่ยค่ะอู้ทุกคนดูขามันสิคะ งามมากเลยทุกคนดูมองเห็นไหมอะ สุดยอดสุดยอดนะคะ โอ้โห นี่ก็ตะมุตะมิเช่นเคยนะคะโมจะตัดขาไปเลยแล้วกันเพราะว่า เดี๋ยว เขามีลูกมีหลานทุกคนดอกนี้สวยงามอีกแล้ว ดูสิคะทุกคนดูดูดู ข้างในก็ไม่มีอะไรเจาะเลยนะคะ ดอกนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ ดอกนี้ถือว่าโอเคเลย นี่เห็นไหมคะ สุดยอดเลยนะคะ ทุกคนค่ะดูดู นี่ก็คือดอกแรกนะคะ ของวันนี้เนาะทุกคนเนาะได้ไปหนึ่งดอกนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันต่อเลยค่ะ เหมือนโมจะเห็นตรงนั้นแวบๆเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะ ว่าใช่หรือเปล่าเนาะ ใช่เห็ดหรือเปล่า ใช่นะคะ แต่ เป็นดอกแก่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือแก่แล้วนะคะนี่ก็เพื่อนๆดู ไม่เอานะคะ แก่มาก เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยค่ะ ทุกคน มาเจออีกแล้วค่ะ โอ้ย3 ดอกทุกคนโมไม่ได้มาแค่2 วันเอง ตรงนี้ก็เป็นที่เดิมนะคะ เป็นที่เดิมที่โมเจอบ่อยๆอ่ะทุกคนคะ ดู อุ้ยเรียงกันเลยอ่ะ อันนี้คือดอกที่1นะคะ คือเป็นดอกตะมุตะมินะคะตะมุตะมินั่นเองนะทุกคนค่ะโอ้ยตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นเห็ด เดี๋ยวอันนั้นคือดอกที่2ค่ะทุกคน อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเริ่มแก่นิดนึงแล้วเนาะ อันโน้นอีกดอกหนึ่งนะคะ เป็น3 ดอก3 ดอกติดกันอีกแล้วตรงนี้แบบขึ้นดีมากเลยนะคะ ปีนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไป เก็บกันเลยเนาะ เก็บดอกนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ทุกคนค่ะ ดีใจหลายหลายนะคะ เจอเห็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บดอกนี้กันนะคะ โอ้โหกิ่งไม้ก็แบบว่า เกะกะ เดี๋ยวเรามาดูดอกนี้กันแล้วกันเนาะ ดอกนี้มัน ใหญ่อะทุกคน เอาขามันเฉยๆก็ได้เนาะ หรือขามันแก่แล้วทุกคน ดู ขามันแก่แล้วนี่ก็แก่หรืออ่อนเนี่ย ใช้ได้ไหม เนี่ยบางคนเขาก็กินเนาะ แต่ดอกอย่างนี้โมไม่กินนะทุกคนดู โมไม่ชอบดอกใหญ่ดูยังกับแฮมเบอร์เกอร์เลยนะทุกคนค่ะ ไม่เอาไม่เอาข้างในเขาก็จะมันเหมือนโดนหนอนเจาะเนาะโมไม่ชอบแบบนี้ นะคะเราก็ทิ้งไปเนาะ ดอกนี้เราก็ไม่เอาแล้วกันเดี๋ยวเราจะลองเอาขาไปเฉยๆเนาะ ลองตัดขาไปดูนะคะ ส่วนอีกดอกหนึ่งนะคะ อีกดอกหนึ่งแล้วก็ เก็บนะคะดอกนี้ตะมุตะมิน่ารักนะคะ น่ารักน่าเอ็นดูนะคะ ปิดไว้นี่ทุกคนนี่ดอกนะดอกนี้ของโม น่ารักนะคะตะมุตะมิมากเลยนะคะ นี่โมชอบกินแบบนี้นะคะอันนี้คืออร่อยนะคะแต่เหมือนจะโดนหนอนเจาะนิดนึงเนาะ หนอนหรือแมลงเจาะนิดนึงไม่เป็นไรแต่ขาข้างในคือยังสวยอยู่ค่ะทุกคนค่ะ นี่ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเก็บดอกที่3กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดอกนี้กันทุกคนดู ดอกนี้สวยนี่ ดอกนี้สวยอีกแล้วนะคะงามอีกแล้วทุกคน ขาอวบมากเลยนะคะเดี๋ยวโม นี่ โอ้โหดูเสียง เนี่ยฝนตกแค่คืนเดียวเองอ่ะทุกคน เราตัดอย่างนี้เลยนะคะ เอาแค่ขา ตัดทิ้งไปแบบนี้ เนาะ ตัดแล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมเนาะ ทุกคนดูสิคะ อุ้ยดูทุกคน มันมีเชื้อของมัน นี่ เดี๋ยวเราจะเอาใส่ไว้ ใส่กลับที่เดิมแล้วกันนะคะ เอาไว้ในที่เดิมเนี่ยในหลุมของมัน แล้วก็ปิดไว้นะคะ นี่ ดอกนี้นะคะอ่อนเจี๊ยบๆนะคะ ดอกนี้งาม ขานี่ไม่โดนทำร้ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ หัวก็แข็งปักนะคะ ดูค่ะทุกคนดู นี่ อันนี้ก็คือ สวยงามนะคะได้3ดอกนะคะตรงนี้แต่ว่าตัดขาไป1ดอกเนาะไม่เอาหัวมันนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็ใช่นะคะแต่ชนิดนี้โมไม่เก็บนะคะเพราะว่าโมชอบกินหมวกส้มนะคะอย่างเดียวเนาะอันนี้ก็ใช่เห็ดผึ้งนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยค่ะเดี๋ยวเดินไปดูน้อง ทุกคน เหมือนโมจะเห็นแล้วนะคะแต่ มันแก่แล้วทุกคนทำไมโมไม่เห็น วันนั้นทำไมโมมองไม่เห็นทุกคนนี่ มันแก่แล้วอะ ข้างบนอีกโมไม่ได้เดินมาดูเลยนะคะบนนี้ เราเลยไม่รู้เลยว่ามีเห็ดอะ ดูทุกคน ดูดิเขาขึ้นหลบกันแบบนั้นแล้วโมจะไปรู้ได้ยังไงนะว่ามันมีเห็ดทุกคนดู เสียดายมากเลยทุกคน ไม่รู้ว่าไม่ได้ขึ้นมาดูเลยอะ มาเจออีกแล้ว แอบอยู่นะคะ ก็ไม่เล็ดลอดสายตาโมไปได้นะทุกคนดูอันนี้โอ้ยสวยงามนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยค่ะ สนุกมากเลยนะคะเพื่อนๆเก็บเห็ดนะคะโมชอบมากเลยนะคะ วันนี้เราผลงานของเราก็ใช้ได้อยู่เนาะ1 2 3 4กำลังจะเจอดอกที่5นะคะ ทุกคนค่ะนี่โมก็ ใส่ตะกร้าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บดอกโน้นกันเนาะเพื่อนๆค่ะ อากาศดีมากเลยทุกคนวันนี้ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกเนาะแล้ววันนี้ก็มีแดดนะคะ เหมาะกับการเก็บเห็ดมากๆเลย เพราะว่าดอกที่ยังไม่โผล่มาจากข้างล่างอ่ะ ที่แบบว่ายังไม่โผล่มาเหนือพวกต้นไม้เรามองไม่เห็นไงแต่พอเวลาฝนตกเนาะมันก็คือแบบ เติบโตเร็วอ่ะโอ้โมชอบมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะคะ ฝั่งโน้นกันอีกเนาะทุกคน เดี๋ยวเราไปเก็บดอกนี้กันก่อน ไปค่ะไปเก็บดอกนี้กันเลยนะคะ นี่ ดูเสียง ตัดขาทิ้งเลยค่ะ ปิดไว้ นี่นะคะทุกคน กระซิบอีกแล้วนะคะ พี่นานาถามว่าโมกระซิบอะไรนะคะ โมก็ไม่รู้เหมือนกันนะโมกลัวหมีนะคะ กลัวสัตว์ได้ยินเสียงโม โมก็เลยต้องกระซิบเพราะโมมาเก็บคนเดียวนี่ได้มาอีกแล้วนะคะ สวยอีกแล้วนะคะอุ้ยหมานอีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะไปเก็บกันต่อเลยนะคะ ทุกคนโมจะบอกเลยโมตาดีมากเลยนะคะ ถ้าเดินมาเฉยๆจะมองไม่เห็นนะคะ ว่าแถวนี้มีเห็ดเนาะ แต่เดี๋ยวโมจะพาไปดูใกล้ๆสายตาโมดีมากทุกคนในนี้มีเห็ดอยู่หนึ่งดอก <laughs> ทุกคนดู นี่ หลบโมไม่ได้หรอกนะคะ คุณเห็ด ฉันเจอเธอเขาแล้วนะจ๊ะ นี่นะมาเก็บกันเลยโอ้ยแต่อะไรจะงามขนาดนี้ทุกคนขาโอ้ยขนาดแอบนะยังงามไปเก็บกันนะคะ โอ้ยตาคอนมันอ้วนมาก อุ้ยหัวหลุด ไม่นะ อันนี้คือสวยมากอะทำหัวหลุดได้ไงโมโม่เอ้ย สวยจริง ต้องเก็บแบบนี้ เก็บได้แค่นี้ทุกคนเพราะว่าอะไรรู้ปะ ดู หัวหลุดซ้ำนะคะ เพราะว่า โมกลัวนะคะ โมจับโดนอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้มันแบบ แย่ๆน่ะ แล้วก็ไปทำการตัดนะคะ โอ้โหทุกคนดู งาม เสียดายเมื่อกี้ไปแงะหัวมันหลุดไปหน่อยนะ อันนี้คืออ่อนมากเลยนะคะอันนี้ก็คือเป็นเบบี้ของเห็ดเนาะแต่เขาแอบโตอ่ะแอบอวบอ่ะทุกคน สวยจริงๆนะคะ อุ้ยน่ากินนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันต่อค่ะ ทุกคน โมนะเห็นอะไรส้มๆเหลืองๆเดี๋ยวเราเดินไปดูกันเหมือนใช่เลยนะคะ แล้วมันก็ใช่จริงๆนะ <laughs> โอ้ขอโทษนะคะที่ทำเสียงนะคะดีใจหัวเราะขนาดนี้เพราะว่า มันตะมุตะมิมากทุกคน สุดยอดของความตะมุตะมินะคะดูจะแกวกแหวกให้ดูนะคะ โอ้ยสะอ่อนเนาะเห็ดนะคะ อีนั้นอันนู้นอีกดอกหนึ่งด้วยนะคะ นี่ดูความตะมุตะมิของนาง ดีดูทุกคน สุดยอดเลยอะค่ะเดี๋ยวเราก็ไม่ ตอนแรกก็คิดว่ารอก่อนเนาะเพราะมันยังน้อยมากเลยอะแต่ตอนนี้โมจะเก็บเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเก็บช้าเดี๋ยวใครมาเก็บเนาะหรือมันก็จะมีสัตว์อะไรมากินนะเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะนั่นเก็บไปเลยนะคะเดี๋ยวโม ไปเก็บกันเลยนะคะเดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยค่ะกันเลยค่ะโอ้ยอะไรจะหมันไม่ไหวขนาดนี้นะคะ ดอกแบบว่ามุมิมุมิปุ๊ปิมากๆเลยนะคะทุกคนไปเก็บกันเลยนะคะ เสียง โอ้โหทุกคนดู น้องเขามีความตะมุตะมิน่ารักกรุบกริบนะคะนี่นี่นี่ baby เห็ดนะคะอันนี้ก็คือ baby เห็ด คนดู เดี๋ยวเราจะ ทิ้งไว้ตรงนี้เลยนะคะ เสียงทุกคนดูเสียงฟังเสียงเอาแล้วกัน สุดยอด นี่นะคะแล้วก็จะปิดไว้เหมือนเดิมนะคะ ปิดไว้กบไว้แล้วเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะมีอีกหรือเปล่านี่นะคะ ตะมุตะมิเช่นเคยนะคะหมานคือเกานะคะแม่โมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ดอกหนึ่งแล้วก็เก็บไปเลยแล้วกัน เก็บไปเลยแล้วกันโมไม่รอหรอกเก็บไปเลยวันนี้ มันคือเก่านะคะมันคือเก่า ถ้าเราพรุ่งนี้ก็อาจจะโตนิดนึงแต่ว่าชอบกินแบบนี้นะ แบบตะมุตะมิแบบนี้มากกว่า มาขึ้นอะไรแบบ สวยงามนะคะขนาดนี้ดูทุกคนดูตะมุตะมิน่ารัก น่ารักน่ากินมากเลยนะคะสองดอกติดนะคะตรงนี้ ตัดขานะคะทิ้งไว้ตรงนี้ ตัดหัวเชื้อมันทิ้งไว้นะคะ อันนี้เราก็กบไว้เหมือนเดิม แล้วเราก็ไปหากันต่อค่ะนี่ทุกคน ไปค่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะอุ้ยวันนี้ดีใจมากเลยได้เยอะเลยนะคะนี้นะคะไม่มีแต่คือดอกมันแก่แล้วทุกคนดูเสียดายมาก เพราะว่า ไม่ได้เดินเข้ามาดูเนาะ เดินเข้ามาดูแหละแต่มันไม่เห็นอะดูดิ ดอกนี้คือแบบดีงามมากแต่ ทุกคน มันแก่นะ แก่หรือเปล่า แก่ไหม เดี๋ยวไปดูกันสิ โอ้โหใหญ่มากทุกคน ไม่ชอบกินอ่ะแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ย โอ้ยถอนไม่ขึ้นทุกคนดู เห็ดหรืออะไรนะคะแต่ก็คือ คนอื่นอาจจะกินเนาะแต่คือโมไม่ชอบแต่โมจะเก็บไปก่อนแล้วกันนะคะนี่พี่แอมบอกว่าเอาไปป่นปลาเอ้ยเอาไปป่นเห็ดป่นปลาซะ นี่ทุกคนดู ลองเก็บไปดูนะเพราะตรงนี้มันยังแข็งอยู่เลยอะ โอเคโอเค เป็นตัวแม่นะคะเป็นตัวแม่ อันนี้ก็ได้นั่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุป ผลงานกันนะคะทุกคนนี่ได้ดอกใหญ่มาหนึ่งว้าย ได้ดอกใหญ่มาหนึ่งดอกดู นี่ ใหญ่มาก แล้วก็ดอกนี้นะสวยมากเลยทุกคนแต่หัวมันหลุดแล้ว เป็นสองดอก สามดอก สี่ดอก น่ารักตะมุตะมิ โอ้ยเหนื่อย เดี๋ยวขอกินน้ำก่อน โอ้ยน้ำก็อยู่ไกลทุกคน อุ้ย นั่งเจอเห็ดเฉยเลยเดี๋ยวจะบอกนะคะว่าเห็ดอะไร มีน้ำมาด้วยนะทุกคนเอาน้ำ ชื่นใจ กี่ดอกแล้วอ่ะ5 ดอก 6 ดอกค่ะ7นะคะอันนี้ดอกที่7 8ค่ะ แล้วก็ได้ไอ้นี่มันเฉยๆทั้งหมดวันนี้ได้8 ดอกนะคะทุกคนแต่ก็ยังไม่เสร็จเนาะเดี๋ยวต้องเดินไปอีกหน่อยนึงนะทุกคนค่ะ นี่โมเจอเห็ดอะไรก็ไม่รู้อีกแล้ว ทุกคนเดี๋ยวจะพามาดูเห็ดอะไรอะทุกคนมันผุดมาจากอันเนี้ยผุดมาจากดินอะนี่ เด็ดเห็ดอะไรก็ไม่รู้ทุกคนรู้จักปะ ใช่เห็ดน้ำหมากไหม เห็ดอะไรอะทุกคน บรรยากาศป่าเห็ดของแม่โมนะคะ นี่ทุกคน บรรยากาศดีมากเลยนะคะป่าเห็ดที่นี่เนาะก็คือเป็นธรรมชาติเนาะ แล้วก็อุดมสมบูรณ์มากๆเลยเห็ดเยอะแยะไปหมดเลยอันนี้คือป่าเดิมนะโมไม่ได้ย้ายป่าไปไหนเลยนะคะวันนี้เรามาสรุปผลงานกันนะคะทุกคนวันนี้ก็ได้ทั้งหมด8 ดอก1 ดอกใหญ่แล้วก็มีดอกตะมุตะมิตะมุตะมินะคะ1 2 3 4 5 6 7 8นะคะวันนี้โมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปเก็บเห็ดของแม่โมนะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์และก็ทุกๆยอดวิวนะคะขอบคุณที่สนับสนุนกันมาตลอดนะคะวันนี้โมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ